Happy birthday to you
เอาแบบยาวๆก็ดีป่ะเนี่ยมันก็ดีป่ะเนี่ย
เออ เออ
เออมาเฮ้ยเฮ้ย น้องลิศเต้นด้วย เฮ้ยนั่งเต้นเนี่ย เดี๋ยวอันน้องลิศจะได้เป่าเค้กกับพี่แอดดี้นะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคำ
ตบมือเร็วตบมือก่อนจะได้
ตบมือด้วย
อวยพรนะครับ
เป่าเค้กตบมือก่อน
อ่ะ
ตบมือก่อน
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เอาจบละตี
ร้องเพลงช่วยกันไม่งั้นแม่กินเค้กนะ
Happy birthday
Day to you เฮ็ดเฮ็ด
เดี๋ยวต้องหาแม่ก่อน โอ้ยแม่ติดสาย
มันไม่ตัดกันปะ
Happy Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to
โทรหาแม่ก่อนแม่ติดสาย
ร้องเพลงก่อนเดี๋ยวพี่อดีให้เป่าเค้กร้องเพลงก่อน
you Happy birthday Happy birthday
ตบมือ
มันยาวไปเรื่อยเด้อนี่
เออไปเลยจนกว่าจะโทรหาแม่ติด เฮ็ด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 
ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ แม่ ทำไมแม่ไม่รับโทรศัพท์เลย
เป็นอย่างกัน
เอาถ่ายวิดีโอป่ะ
รับแล้วแม่รับแล้ว
Happy birthday
แม่ขอรับแล้วฮัลโหลแม่
ฮัลโหล
นอนหรือยัง
อุ้ย
ตอนนี้แม่ให้แม่จะฝากว่าพื้นคนเด้อขอไลฟ์สดอยู่
<laughs>
แม่ตอนนี้แอดดี้กำลังไลฟ์สดอยู่กำลัง เป่าเค้กกันอยากให้แม่อวยพรวันเกิดให้หน่อยครับแม่ว่างไลฟ์ระบอดสิเห็นหน้ามันจังสิได้เห็นหน้ากัน
อือหือ
อ๋อว่างที่ไหนอัน
ว่างก่อนสิโทรหา
เออเออเออ
วางตอนนี้เลย เดี๋ยวนะให้แม่อวยพรก่อน
ให้แม่อวยพรก่อน
น้องฤทธิ์จะเฝ้าจับ
มันต้องเห็นหน้ากันด้วย
อ่ะพี่ก่อน
แล้วทำไมไม่วางเนี้ย เอาวางแล้ววางแล้ว
มา มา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 
ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะมาบอกพื้นคนเดิมมาจะ
เขามีของขวัญ
ฮัลโหล แม่ คอยกำลังเป่าเค้กกันเบิ้งเนี่ย
พี่ไอซ์
มาพริกซื้อมาบักลายหนึงอยู่ในหม่องอาหาร
แม่สวัสดี
อันนี้
ทะเลนะ
ครับ
มองอาหาร
ใช่ละ <laughs> แม่แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
พี่วิเชียนครับ อันนี้นพพร
สวัสดีครับ
แม่สนใจค่อยก่อน
<laughs> บอลแล้วหาอย่างสักอย่าง
แม่คอย
เออแม่หาแว่นตาอยู่แม่อวยพรวันเกิดให้ลูกชายเนี่ยแม่
เดี๋ยวเอาไมค์ก่อนแม่อวยพรวันเกิดให้หน่อยครับผม
ผู้ใดเนี่ย <laughs> นกควันวะนะ
นพรอันนี้พี่ยะครับพี่วิเชียน
ครับ
จ้า
จัดการครับ
มันเกิดกะ จังไหนอยู่ดีมีแห้ง
เอาใส่หนาจากของตีล่ะ
เอาโอ้ยอย่าเฝ้าเป่าหลายหลานก็อยากเป่าแตะเค้ก
เออ เป็นไหนครับพี่
เอาไอ้ว่าเดี๋ยวใส่ละเทียนโอ้ยใส่ละไฟ
เอาเป้าละจี
มีแห้ง
เออ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวัง
ครับผม
อืม
ไปการงานเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอ้า
แอดดี้
แค่นี้บอก
อลิสจะได้เป้า
ไม่เป็นไร
สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้อยู่ดีมีแห้งมีงานหลาย
อลิสจะเพิ่งเป่าลูก
สาธุครับ ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะครับ
จ้า
อยู่บ้านเหงาไหม
<laughs> แม่
ค่ะ
เหงาไหมอยู่บ้านน่ะ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับแค่นี้แหละแม่ แค่นี้เด้อ รักนะครับ
นี่
<laughs>
อ่านะครับแม่อวยพรแล้วบัดไอ้อวยพรมาเกิดขอให้
มาปอเค ให้พี่ชายอวยพร
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งเป็นที่ฮักที่แพงของแฟนคลับแฟนเพลงสุผู้สุคนสิ่งใดมันผิดมันพลาดมันบ่ดีกะทิมไปกับ ปีที่ผ่านไปนะครับอายุ28ปีแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว อันใดที่ พ่อทิมกะทิมเริ่มต้นใหม่มีความสุขหลายๆให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง Happy Birthday to you ครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวนพร
อยากอวยพรไม่อวยพรให้กูเหรอ
ผู้จัดการไอ <laughs> อยู่น้ำกันตลอด
ผู้จัดการไออ่ะโอ
เอาเลยเอาเลยเอาระยะนั่นแหละ
อ่ะ
เคครับ
เอาเออ
โอเค
โอเค
เป่าก่อน
อ่ะอลิสเป่ากับพี่แอดดี้เร็ว
อ่ะ
ให้พี่เอ็ดดี้เป่าก่อน
เออ
เป่าด้วยกันเป่าด้วยกัน
เป่าไปเร็วๆเป่า
เป่าด้วยกันเป่าเป่าเร็ว วู้เย
ตบมือด้วย
้
อันนี้ขอบคุณ
ตบมือด้วยอลิส
อันนี้ของผู้จัดการเหรอครับ
อันนี้น่าจะของผู้จัดการไหม
น่าจะของผู้จัดการแหละเขียนแบบเนี้ย
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของใครอ๋อใช่ใช่ใช่พี่ไทม์กับพี่หวาน
อันไหน
อันนี้
ช่อดอกไม้ป่ะครับ
พี่ทามกับพี่หวานขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณผู้จัดการพี่ทามกับพี่หวานนะครับจากบริษัทโอมีเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับบริษัทนี้ปังมาก
ใช่ ครับผม
รวยมาก
ครับ
ยิ่งใหญ่อลังการ
ครับผม
แอดดี้เอามาเอาเค้กมา
แล้วก็ขอบคุณ
น้องฤทธิ์
บ้านแฟนคลับแอดดี้นะครับบ้านแฟนคลับที่
ไป
เบิ้มพอไอ้เจอ
ทำเค้กมาให้นะครับ
ป๊าด
ขอบคุณทุกคนเลยนะครับเด้ออาจจะเอ้ยไปว่าเบิร์ดขอบคุณทุกคน
เร็ว
โอเค
ครับ แล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้ด้วยนะครับ
ช่อดอกไม้สวยๆ
ช่อดอกไม้สวยๆ
อาลิสมาไปหาพี่เบลลี่ไป
ดอกนี่ก็งามดอกนี่ก็งาม
ดอกนี้ก็งาม
<laughs> ขอบคุณมากๆนะ
หาพี่เบลลี่ไป
เย้อุ้ยของขวัญวันเกิดของวิเชียนเดี๋ยว
ครับ
ของวิเชียนเดี๋ยวของวิเชียน
แคปรูปให้แอดดี้หน่อยได้ไหมครับ มื้อนี้ไปอันปล่อยป่ากับบ่ได้ถ่ายรูปเลยถ่ายไว้แล้วก็เสียเบิดเลยรูป
ไอ้โนซินดี้เหรอเนี่ย
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณทุกคนจากใจด้วยนะครับ
หลวงปู่ลูกขอนิมนต์เด้อ
มัน ไม่รู้ว่าขอบคุณครบหรือเปล่านะครับ
ไปคำไปคูณให้น้องใต้
แต่ว่าขอบคุณด้วยใจจริงๆนะวันนี้
ไปคำไปคูณให้น้องใต้อยู่ดีไม่แห้ง
แอดดี้บอกเลยว่า ถ้าแอดดี้ไม่มีทุกคนแอดดี้ก็ไม่รู้ว่าแอดดี้จะ
ความสุขความเจริญ หลวงพ่อไปกราบไปไหว้กราบไหว้แล้วก็นึกถึงวิเชียรชัยเลิศ
น้องเบลลี่อวยพรให้หน่อยครับ เตอร์มาดิเตอร์ น้องเบลลี่ก็มานะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนังขาว
อันนี้ของความวันเกิดให้กับน้องไส้ลา
ป้าของเขามันก็สวยแท้ มันจะอลังการ
ว้าว
อันนี้ของขวัญวันเกิดครับ <coughs> จากวิเชียรชัยเลิศมอบให้แอ๊ดดี้ธันเดอร์นะครับไปคำไปคูณ
หลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธร องค์นี้วิเชียรได้มาจากวัด นั่นแหละวัดหลวงพ่อโสธรเลยนะครับหลายปีแล้วคือวิเชียรกับกราบกระไหว้กับสวดมนต์เกือบจะทุกวันก็ให้ไปคำไปคูณให้น้องไส้อยู่ดีไม่แห้ง แทนคำอวยพร ดีที่สุดแล้วนะครับได้หลวงพ่อโสธร เอาไป
สาธุครับสาธุขอให้ปังขอให้
กราบไหว้ครับสาธุ
ปังขอให้ดังๆขอให้รวยๆเหมือนวิเชียรชัยเลิศนะครั
สา
บ
ธุสมพรปาก
หลวงพ่อโสธร ต้องช่วยลูกด้วย อ่ะ
เอาบักเตอร์ไว้ใส่บานนี่
มาผู้ใดสิมาอวยพรอันนี้
เอา เบลลี่เบลลี่ก็คือน้องสาวที่น่ารักคนหนึ่งนะครับอยู่กับเบลลี่นี่ไม่เคยเครียด
เบลลี่